ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Motorcycle Inspired Watch Series นะครับ ต่อเนื่องนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ซีรีส์อ่า episode ที่ หก แล้วนะครับ ของมอเตอร์ไซค์นะครับ
อืม
คราวนี้นะครับ
ครับ
เราก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ Racing Circuit นะครับ จริงๆว่าผ่านมาเราเป็นมอเตอร์ไซค์ลักษณะ Touring และ Event ซะส่วนใหญ่ครับคุณไพรัตน์นะฮะ คราวนี้เราจะพาทุกท่านไปดูการแข่งขันจริงๆนะครับ
ครับ
ว่าการแข่งขันที่จับความเร็วทดสอบสมรรถนะของมอเตอร์ไซค์จริงๆนะครับ เป็นยังไงนะฮะ โอเคครับ ถ้าไม่เสียเวลาเรามาดูอ่าสไลด์กันเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห มอเตอร์ไซค์นี่ Bremont นะครับ เข้าไปสปอนเซอร์อ่าอ่าแบรนด์สวยมากครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ โอ้โห เป็น racing ที่สวยจริงๆ ครับ คุณไพรัตน์ครับ
อืม
นะฮะ เรามาดูกันครับ
ดูล้ำมาก
ใช่ครับ นี่ครับ อ่า ผมได้เอาข้อมูลหลายๆข้อมูลนะครับ จาก อ่า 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 อะไร channel นี้นะฮะ พูดถึง อ่า สิบ มอเตอร์ไซค์ Motorcycle Inspired Watch นะครับ ที่ ที่ควรจะพูดถึง
อืม
อ่า เรา เราได้พูดมาหลายตอนแล้วนะครับ บาง ในบางตอนก็กระจายไปอยู่ตอนอื่นๆนะครับ ผมก็เอามาจากนี้ก็ต้องเลยอยากจะขอขอบคุณนะครับ
ครับ
จาก อ่า เกียร์นะครับ เกียร์ Touring นะครับ เป็น เป็น magazine นะครับ ชื่อ Motorcycle อ่า Tourer นะครับ .com นะครับ ในวันที่ สิบห้า June สองพันยี่สิบสอง
อืม
นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับ Best Watch for my Motorcycle Lover นะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็น อ่า มาจากคุณซูซานนะครับ แซมูเอลสันนะครับ เขียนใน May ยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ให้อ่านว่า เอ๊ะ มอเตอร์ไซค์อะไรบ้างที่ inspire นาฬิกาอะไรบ้างครับ
อืม
ที่ได้รับ inspire จากมอเตอร์ไซค์นะครับ ขอขอบคุณนะครับ อันมาดูเรือนแรกกันเลยครับ มาดูวิดีโอกันฮะโอ้เป็นไงคุณเมรัตโอ้โห นาฬิกาเรือนนี้ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ <laughs> มีชิ้นส่วนในการประกอบที่ซับซ้อนมากเลยนะครับ <laughs> ตรงกลางเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ
อืม
แล้วก็มีแซนด้วย ไม่รู้ว่าไทเทเนียมหรืออลูหรือสแตนเลสนะครับ เป็นแซนด์วิชเข้ามาที่ตัวเคสครับ
อืม
แล้วค่อยใส่กระจกใส่ฝาหลัง
อืม
โอ้ detail รายละเอียดเพียบนะฮะ อ่า แม้แต่ตัว
ครับ
ตัว bezel เองก็ให้ความรู้สึกเหมือนจานดิสเบรกของมอเตอร์ไซค์นะครับ
เออใช่
สายเสยก็จะมีความเป็นสายเหมือนยางยางมอเตอร์ไซค์นะครับ นะฮะ และส่วนฝาหลังนะครับ ตัวโรเตอร์เองก็เป็นก้านมอเตอร์ไซค์รุ่นชัดเจนเลยนะครับ <laughs> ก้านของล้อมอเตอร์
อืมเป็นล้อแม็กซ์
ไซค์ใช่ครับผม
เหมือนเป็นล้อแม็ก อืม
ครับ แล้วภายในยังมีกิวนะครับ ระบายความร้อน มาเป็นซ่อนไว้
อ๋อ
เห็นไหมครับ ข้างในเห็นไหม
โอ้โฮ
โอ้โฮ แบบ
อืมๆคืออะไร
ราย รายละเอียดจัดเต็มนะครับ <chuckles>
คือดีไซน์มาเพื่อ เอ่อ อะไรอะ ดีไซน์มาเพื่อรถมอไซค์แท้ ๆ ไม่ ไม่เหมือนกับที่เราคุย
ใช่
ที่เอาของเก่ามา มาปรับเข้า collab เข้ากับมอไซค์เท่านั้นเอง
ใช่แค่เหมือนกับ ใช่ครับ อันนี้แบบเอามา มาทุกชิ้นเลยนะครับ
อันนี้เหมือนดีไซน์ขึ้นมาใหม่ อืม
<chuckles> ครับ รุ่นนี้นะครับ ชื่อ Tissot นะครับ อ่า T-Race MotoGP นะครับ เป็นเวอร์ชันปี สองศูนย์สองสอง ปัจจุบันวันนี้เลยนะครับ ราคาขายอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
ปอนด์นะครับ นะครับ ก็ถือว่าไม่แรงมากนะครับ
อืม
เมื่อ เหมือนกับเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ เมื่อหลาย
มันมีสองราคานี่
ๆ แบรนด์
เป็นออโต้แพงหน่อย แต่ว่าถ้าเป็น Quad ก็ถูกหน่อย
ครับ ใช่ครับผม นะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่า เดี๋ยวดู ผมพยายามหาสเปกอยู่นะครับ ขนาดก็คือ สี่สิบห้า มิลนะครับ สี่สิบห้า สี่สิบห้า
อืม
ซึ่งตัวนี้เนื่องจากว่าไอ้ตัว Crown มันใหญ่มากนะคุณวิรัต มันก็เลยกลายเป็น
อืม
Crown กับไอ้ตัว Lug มันเลยเท่ากันนะครับ <chuckles> แล้ว Lug มันก็เป็นแบบ
อ๋ออืม
Lug แบบพิเศษนะครับ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร พรัต อย่างงี้เรียกว่าอะไรครับ?
เป็น Full Lug นะ มันเป็น Full Lug
เออ Full Lug นะ โอเค นะครับ
อืม
โอเคครับ นะฮะ มาดูถัดไปเลยครับ เราไปเร็ว ๆ นะครับ เรา อันนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ อันนี้เป็นของ ครับ Bremont ครับ
Bremont Chronometer
<chuckles>
อื้อฮือ
อา ครับ สนามนี้นะครับ ชื่อ ที ที อ่า Ice นะครับ คือต้องบอกงี้ครับ อ่า มันเป็นสนามที่แข่งยากสนามหนึ่งเลยครับคุณเวลา เท่าที่ผมได้อ่านๆที่เขา เขาพูดกันนะฮะ เพราะสนามนี้มันเป็นสนาม
อืม
เขาเรียกอะไร มันเป็นสนามที่เอาถนนน่ะมาทำเป็นสนามคุณวิรัต ดังนั้นน่ะถนนมันไม่ได้ว่าดีอะครับ
อืม
มันไม่ได้ว่าทุกโค้งมีการทำ curve มารับ ถูกไหมครับ แล้วพระรัตจะเห็นว่าเมื่อกี้วิดีโอเห็นไหมครับ
อืม
เวลาเขาเทโค้งเข้ามามอเตอร์ไซค์เกือบหลุดนะครับ เห็นไหม แบบมันต้อง ต้องพยายามบังคับพวงมาลัยอะครับ
ใช่
เพราะมันมีทั้งเนิน มีทั้ง bump แล้วก็ แล้วก็ เขาเรียกอะไร การเข้า curve ที่ไม่ได้มีตัวรับอะครับ งั้นคนขับต้องอื้อฮือ
อืม
ต้องทรงพลัง แล้วก็ต้อง เขาเรียกอะไร ต้องกดรถตัวเองให้ลงอะครับ เขาก็เลยบอกว่าสนามนี้เป็นสนามที่
อืม
โอ้โห ก็ต้องถือว่าโหดที่สุด โห สนามหนึ่ง ซึ่งอยู่ใน อ่า สหราชอาณาจักรนะครับ ที ที นะครับ อ่าตัว
อืม
Isle of
อืม
Isle of Man ที ที นะครับ โดย Bremont นะครับ
Isle of Man อืม
ใช่ครับ เข้าไปสปอนเซอร์นะครับ อิเวนต์นี้โดยได้ขออนุญาตเอาโลโก้ครับ
ครับ
เข้ามาใส่ไว้ในนาฬิกาเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีความผูกพันกับการทำ
อืม
Racer นะครับ เอ่อ มอเตอร์ไซค์ Racing นะครับ ก็จะชอบนะครับ เคสตัวนี้ครับคุณไพรัตน์ ถือว่า Bremont เป็นเคสที่ตัวนี้เป็นถือว่าเป็นเคสที่คุณไพรัตน์เคย เคย เคย เคยกล่าวถึง โดยเฉพาะ Side Profile ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ๆ ใช่ ก็ Bremont เป็น เขาจะมีเคสที่เป็น Signature ของตัวเองอะ เป็นเคสที่เป็นดิไซน์ของตัวเอง ก็คือตัวนี้แหละครับ ก็คือมองจากด้านหน้าก็จะเห็นเป็นนาฬิกาทรงอย่างเงี้ยแหละ แต่ lug จะดูแปลก
ครับ
ๆ หน่อย แต่ว่าถ้าดูด้านข้างถึงจะเห็นนะครับว่ามันมีอะไรแตกต่างออกไป
ครับ
ครับ
มัน มันทำเหมือนเป็น สาม ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็มันน่าสนใจตรงที่ว่าไอ้ตัว
ครับใช่
lug เนี่ยมัน มัน มันงุ้มลงมา เหมือนกับว่า <chuckles>
ครับใช่
เลยนะครับ ถือว่าเด็ด พิเศษจริง
ครับ
ๆ ครับผม
ครับ
ครับ ราคาขายก็อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์นะครับผม
โอ้โฮ ราคา
อา ครับ ก็ถือว่า
ราคาแรงขึ้นไปอีก
ราคาแรงขึ้นไปอีกครับ ก็มันมีตามาติดนะครับ <laughs>
อืม
นะครับ อ่า Branding Watch นะครับ อ่า Bezel เนี่ยเป็นแบบ ก็ค่อนข้างหนาครับ Bezel หนาอย่างที่คุณไพรัตน์เคยพูดถึงนะครับ Chunky เลยครับ เขาบอก Thick and chunky นะครับ Stainless steel complement with understand อ่า Black leather โอเค นี่ อ่าไม่ไปใส่
อืม
<chuckles> โอเคครับผม มาดูตัวถัดไปครับ นี่ก็ ซี อี โอ ของ Bulgari นะครับ Bulgari แบรนด์อิตาลีนะครับ
อืม
ก็ต้องจับมือกับรถอิตาเลียนแน่นอนครับ Ducati ครับคุณไพรัตน์
อืม
ก็เรือนนี้เขาถือว่าเป็นชื่อเต็มนะครับ
อา
ของรุ่นนี้คือ เอ่อ Bulgari Aluminum Ducati Special Edition ครับ ขนาด สี่สิบ มิลครับคุณไพรัตน์
อืม
อ่า ให้ความรู้สึกเป็น
อืม
มัน มันคือ Integrated Bracelet นะครับ แต่มีความเป็น Engineering ค่อนข้างเยอะครับ ข้อแต่ละข้อนะครับ เหมือนใส่น็อตเป็นแต่ละอันเลยนะคุณไพรัตน์ <laughs>
อืมใช่
นะครับ
ๆ ครับ ก็ดู
ครับ
ดู ดูเข้ากับอารมณ์ของมอไซค์ดี
ครับผม นะฮะ ราคานะครับ แต่ราคาน่ารักครับคุณไพรัตน์ อยู่แค่ ห้าพันยูโรเองนะครับ
ห้าพัน ห้าพัน ยู เอส
<chuckles> อ่า ยู อ๋อ ยู เอส เหรอครับ เอ่อ ผมเขียนผิดครับเออ
ยู เอสแต่ตอนนี้ไฮ แต่ตอน ตอนนี้ก็เท่ากันแล้ว ยู เอส กับยูโรราคาเท่ากัน ต่างกันนิดเดียว
อา <chuckles>
อืม
ครับ ก็ ก็จุดเด่นก็คือการ translate นะครับ จากความเป็นมอเตอร์ไซค์ เมื่อกี้เราจะเห็นว่า อ่า อย่าง Tissot นะครับ ก็จะค่อนข้างดิบ ๆ เลย คือเอาหยิบมาเป็นชิ้น ๆ เลย ถูกไหมครับ Bremont กับ อ่า Bulgari ก็จะ
อืม
translate มาเป็นภาษาตัวเอง อย่าง Bulgari นี่ก็จะมีความเป็นแฟชั่นขึ้นมาเลย
อืม
ผมว่า ผม ผมพยายามคิดอย่างนั้นนะ
อืมใช่ ๆ
ไม่ ไม่ทราบว่าคุณไพรัตน์คิดเหมือนกันไหม
ก็ใช้
<chuckles>
ใช้ Bezel อืม ก็ใช่ครับ ก็ใช้ Bezel ของตัวเอง สไตล์ของ Bulgari
ครับ ครับ แล้วก็ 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 แล้วก็อะไรครับ ลดทอนความเป็นดิบๆของมอเตอร์ไซค์ลงนะครับ แต่ก็ยังให้ความรู้สึกเป็น Engineering อย่างเช่น
อืม
ข้ออย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็สายยางในแต่ละท่อนนะครับ
ครับใช่
ก็ยังคงได้ความรู้สึกอย่างนั้นอยู่นะครับ
อา ก็ยังดูก็ยังดูอิงกับ
ก็ถือว่าเป็น
อิงกับ เอ่อ ความรู้สึกของมอ รถมอไซค์อยู่อะ
ครับ แล้วก็ขนาดเรือนนี้ใส่ได้จริงครับ <laughs> ไซซ์ ไซซ์น่ารัก
สี่สิบ
<chuckles>
ครับใช่
สี่สิบ ใช่ครับผม ฮะ โอเคครับ ไปดูต่อครับ นี่
Bulova.
ฮะ ตัวนี้ก็ เอ่อ พิเศษนิดหนึ่งครับคุณวิรัต ก็เพิ่งเป็น
ครับ
เพิ่งจะออก ตัวนี้เพิ่งจะออกปี สองศูนย์หนึ่งหก เองนะครับ เป็นตัวใหม่
อืม
เพิ่งออก สองศูนย์หก แต่ว่าเขามีทำเวอร์ชันตัวนี้ครับมา แล้วก็ในเว็บไซต์ที่เมื่อกี้ผมได้ดูนะครับ เขาก็เอามา
ครับ
ว่านี่คือ Inspire เฉพาะรุ่นนี้นะครับ ทำให้กับ อ่า มอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะนะครับ แต่ก็ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้เข้าไปสปอนเซอร์อีเวนต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่จุดที่ผมชอบก็คือ
อืม
โอ้โห มัน มัน curve สมชื่อคุณไพรัต <laughs>
อา ใช่ครับ ก็ ก็ Bulova ตั้งใจทำตัวนี้ออกมา แล้วตั้ง ตั้งใจทำชื่อนี้เลย Curve
ครับ
เขาตั้งใจโชว์เลยว่ามัน
แล้วก็มี
นาฬิกามันโค้งจริง
ครับ แล้วโค้งแล้วบาง บางมากนะครับ
ๆอืม
ครับ
ครับ ใช่
มี มีทั้งให้เลือกเป็น Quartz นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ารุ่นนี้มี Automatic หรือเปล่า <chuckles>
คิดว่าไม่มีอะครับ
ไม่
รู้สึกไม่มี
ครับ ครับ นี่ครับ มาดูเครื่องกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผม เขา เขาตัดมาให้ดูครับ เครื่อง Quartz ก็ต้องทำให้โค้งด้วยครับ ไม่นั้นจะไม่สามารถใส่ได้นะครับ
ใช่
แต่ก็ขนาดใหญ่นิดหนึ่งครับ Diameter สี่สิบสี่
High Performance Curve Glass
มิลครับคุณไพรัต แต่บางแค่
อืม
สิบ มิลเองครับ
โอ้โฮ น่าจะใส่สบาย
<chuckles> บางแค่สิบ
อืม ผมว่าเข้าท่าเทคโนโลยีนี้เข้าท่านะ
ครับผม <chuckles>
ถ้าเอามาต่อยอดได้น่าจะดี
นะ
ผมว่ามัน
ราคาก็ ครับ
อืม มันก็ มันก็ คือมัน มัน ถ้ามันโค้งเข้ากับข้อมือ เอ่อ คนที่สวมใส่ได้มันก็น่าจะดี สวมใส่แล้วน่าจะดู ส สบายขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ อ่า เขา เขา เขาขึ้นมาเป็นเงินบาทนะครับ สองหมื่น
อืม สองหมื่นเองอ๋อ
หนึ่งพัน
ราคาน่ารักมาก
เอ่อก็ถือว่า เออ ก็ Bulova ราคาไม่แรงนะครับ
ครับ
ครับ มาดูต่อครับ อ่า Bremont นะฮะ นี่ครับ Bremont คือ นี่คือตัวที่เรากำลังจะ ที่เราเอาทำเป็น thumbnail นะครับ คือ Bremont รุ่น Norton นะครับ อ่า วี สี่ slash อ่า อาร์ อาร์ นะครับ เป็น Limited Edition Watch นะครับ ซึ่งออกมาขายในปี
อืม
สองพันเก้า นะฮะ นี่ครับ ก็คือตัวนี้เลยฮะ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่เราโชว์เป็น
อ๋อ
thumbnail ของวันนี้นะครับ
อืม
Norton บี สี่ นะครับ Modify เป็นรุ่น Modify พิเศษ Automatic ครับ Automatic Chronometer สิบสอง
อืม
ชั่วโมงนะครับ อ่าดำน้ำ
ครับ
หนึ่งร้อย เมตรนะครับ หนึ่งร้อย เมตรครับ แล้วก็มี Limited แค่ สองร้อย เรือนครับ ขนาด สี่สิบสาม
อืม
ส่วนใหญ่ในกลุ่มนี้จะค่อนข้างใหญ่นะคุณวิรัต <laughs> ก็สี่สิบสาม
อ่าใช่ก็เป็นนาฬิกายุโรปฮะก็คือต้องทำออกมาในลักษณะใหญ่ๆอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ก็ก็เข้าใจได้เพราะว่าเออเออมันลักษณะคือมันตั้งใจทำออกมาเป็น
อืม
Tool Watch ไงมันคงจะทำเป็นเล็กๆลำบาก
ครับ นะ สี่สิบสาม หนา สิบหกจุดห้า นะครับ ลักก็ขนาด ยี่สิบสอง นะฮะ
อืม
โอเค ราคาเราบอกไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ
ครับ
เขาก็พยายามจะเน้นเรื่องว่า อ่า movement ของเขาเนี่ยจะเน้นตัว อ่า กันกระแทกครับคุณไพรัต ตัว อ่า anti shock ครับ
อืมมี shock resistance
เขาจะเป็นตัวที่กับตัวท็อปเลยครับ อ่า Nivaflex นะครับ
อืม
มันครับ
อืม
เพื่อป้องกันตัว ไอตัว ไอ balance wheel นะครับ แล้วก็เน้นที่ความถี่สูงนะฮะ
อืม
โอเคครับ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ นี่ครับ ด้านฝาหลังนะครับ แล้วก็ Bremont ก็ยังคงใช้เคสตัวเดิม ตัวเดียวกันกับเมื่อกี้ครับ มาใช้กับตัวนี้
ฮะก็เป็นเคส signature ของเขา
นะครับ ฮะ ราคาขายก็ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ครับ คุณไพรัต limited สองร้อยชิ้น
ห้าพันห้าปอนด์อืม
ครับ
อืม
โอเคครับ มาดูตัวสุดท้ายกันฮะ นี่ตัวสุดท้าย
B Rocket
ก็ไปทดสอบที่เดียวกันครับคุณไพรัต อะไรที่ต้องการทดสอบความเร็วอ่ะ
อืม
มันต้องไปที่บอนส์วิลล์ ยูทาห์กันทั้งหมดนะครับ
อืมมีอะไรเบลรอส
อ่า อ่า Bell and Ross ครับ คันนี้เครื่องใหญ่ครับ ใหญ่กว่าอินเดียนนะฮะ
อ๋อใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
<coughs> แล้วทำความเร็วได้เท่าไหร่ไม่รู้
เขาไม่ได้บอก
อืม
จริงๆมีวิดีโอนะครับ พูดถึงการแข่งนะครับ แต่มันยาวมาก ผมก็เลยไม่ได้เอามาให้ท่านดู อยากจะให้เห็น
อืม
ว่าการแข่งขันกับโลโก้ครับ
อืม
อ่า จบแล้วครับ นี่ฮะ ก็นี่ก็เคยภาพอันนี้นะครับ แล้วก็นาฬิกาจากดีไซน์ของมอ อ่า มอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ ก็ถูก translate มาอยู่บนหน้าปัดของ Bell and Ross นาฬิกาเรือนนี้ครับ ซึ่งไซส์นาฬิกาตัวนี้อย่าตกใจนะฮะ
อืม
สี่สิบหก มิล <laughs> มันเริ่ม
โอ้
มันเริ่ม นี่ครับ มันเบ้อเริ่มขนาด แล้วเป็นเครื่อง อี ที เอ ครับคุณไพรัช กันน้ำ หนึ่งร้อย
อืม
นะครับ ราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
อืม
ยูโรนะครับ เอ๊ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ยู เอส นะครับ <chuckles>
โอ้โฮ <chuckles>
นะครับ นี่ครับคุณไพรัช
ทำไมแพงมาก
ดูสิครับนี่ครับ
อืม
บนข้อมือของคนขับครับ เห็นชัดแต่ไกลเลย
อืม
<laughs>
<chuckles>
นะครับ <chuckles>
Regulator ดำน้ำเหมือน <chuckles> คอมพิวเตอร์บนข้อมืออะ
<chuckles>
<chuckles>
ครับผม ก็ ก็ถือว่าเป็น คือที่ผม เราทำมาหลายตอนเนี่ยคุณไพรัช ก็จะเห็นเลยว่ามันน่าเหลือเชื่อนะคุณไพรัช มันมีหลายแบรนด์ หลาย model มากที่ทำให้กับมอเตอร์ไซค์นะครับ
อืมใช่
ตอนแรกที่เราจัด ที่ผมรวบรวมข้อมูลเนี่ย ผมนึกไม่ถึงว่ามันจะมีเยอะขนาดนี้นะครับ นี่เรายังไม่จบนะ
อืม
เราเพิ่งจะมาได้ อ่า อ่า จบของยุโรปกับอเมริกานะครับ เรายังไม่ได้ไปผู้ผลิตนาฬิกาของญี่ปุ่นเลยนะครับ ซึ่งสัปดาห์หน้านะครับ จะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักกันนาฬิกาแบรนด์ Seiko นะครับ ที่ทำนาฬิกาเพื่อการมอเตอร์ไซค์ด้วยครับคุณไพรัชนะครับ
อืม ๆ Seiko ก็เอาด้วย
ครับเราก็
อืม ก็ก็ไม่พลาดนะ
เอาด้วยครับ
อืม
ใช่ครับผม ทำไปทำมานะครับ
อืม
แบรนด์ที่ทำให้กับมอเตอร์ไซค์ หมูหมากาไก่จะเยอะกว่ารถยนต์แล้วนะครับ <laughs>
อืม <chuckles> ใช่ ๆ
<chuckles> โอเคครับ ก็ทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามรายการวันนี้นะครับ ติดตามเราในสัปดาห์หน้าครับผม สวัสดีครับ <chuckles>
สวัสดีครับ
I have the strangest feeling, don't know what to believe in. Mm. Cause every time you touch me, I can't control my body. Oh.